สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็เริ่มยำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ เรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกนะจ๊ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลานะคะ แล้วก็กุ้งสุกผลไม้รวมจ้า
แต่ยำอะไรไม่รู้แหละ
<laughs> เราเพิ่งมาเปิดหม้อให้ดูนะคะ เปิดคลิปกันด้วยเมนูนี้เลย
เจ๊หนึ่งบอกว่าเดี๋ยว
สำหรับ
ปิดเทอมเหรอปิดเทอมเล็กเหรอ
ปิดเทอมย่อยค่ะ เดือนตุลาค่ะ
อาจจะไปหาพื้นที่ขายนครนายกเนาะเพราะเราไปเที่ยวพอดีไง
จ้า ซาวเสียงก่อนว่าซาวนครนายกอยากให้ไปไหมเอ่ย ใกล้ๆอยู่แถวย่านนั้นมาหาได้นะครับประจงประจิน
สระบุรี
สระบุรีได้เลย
หินกอง
ได้หมดเลย กุ้งสุกนะคะ เรามาแอดต่อด้วยหมึกไข่จ้า ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปู โอ้โหฉ่ำๆมาก นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ ไข่ปลา ไข่ปูนะคะ แล้วก็กุ้งสุกผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆเลย ไม่เอานะคะ
ไม่ใส่
โอเค เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนูกั้งสุกนะคะ บวกแซลมอนจ้า อันนี้เป็นผลไม้รวมนะ
เจ๊หนึ่งฝากขอบคุณ FC ชาวศาลายาหน่อยและคนที่มาทานเราหน่อย
ต้องบอกนะคะสำหรับออนทัวร์เซ็นทรัลศาลายาต้องขอบคุณลูกค้าที่มารอ 3-4 ชั่วโมงนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการต้อนรับ
บางท่านยังไงมาทานทุกวัน
ทาน3 วันติดเลยสำหรับคนนครปฐมนะ ใกล้ไกลที่มาหาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนนะว่าปิดเทอมเล็กแล้วอาจจะมีไปนครนายกนะสำหรับนครนายกอาจจะไม่จำกัดเมนูนะครับ
ไม่จำกัดทุกที่
ก็เกิน ก็5เมนูแหละเจ๊หนึ่ง
เต็มที่ก็5 เมนู
5 เมนู
ถ้ามากกว่านั้นก็
ไม่จำกัดไม่ได้ถ้าบอกไม่จำกัดปุ๊บเดี๋ยวเขาหิ้วมาที30 40เมนูตายเลย ก็คนละ5เมนูนะครับ อยากจะได้10เมนูก็มา2ท่าน เดี๋ยวเราขอไปดูพื้นที่นครนายกก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยแจ้งเป็นหน้านอนเพราะว่า
หรือใครมีหรือว่าท่านใดจะมีพื้นที่ว่างๆในจังหวัดนครนายกก็ติดต่อมาได้นะครับ เส้นทางน้ำตกก็น่าไปจัดนะเจ๊หนึ่งนะ พื้นที่เส้นแถวน้ำตกนะ ใครจะอนุเคราะห์สถานที่ว่างๆให้เราบ้าง <laughs> นี่
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งม่อนนะคะ ผลไม้รวมจ้า
กั้งนี่จะแกะเปลือกแล้วใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้เลาะด้านข้างแล้วสามารถแกะง่ายๆนะครับเพราะมันจะมีเปลือกแค่นี้เดียวลอกง่ายเลยทานได้เลยจ้ะเรียบร้อยค่ะเป็นกั้งไข่ด้วยนะคะช่วงนี้ จ้าเมนูต่อไปจ้า เป็นเมนูกุ้งสุกบวกแซลมอนนะคะผักรวมจ้ะ จดเมนูได้เลยนะคะแล้วรอได้เลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะ
เมนูต่อไปนะจ๊ะ
กับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกไข่แดงเค็มค่ะ
ไปขายตลาดเท่งไง เดี๋ยวเพื่อนลอง search ดูก่อน ทำไม พื้นที่
ไข่กุ้งสุกนะคะบวกไข่แดงเค็มค่ะ
อยากให้ดูหน่อย ดูยั่วอะไรเจ๊หนึ่งนะ
ไข่กุ้งสุก ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวผักรวมนะคะ
เดี๋ยวเดือนหน้าประจวบมีงานกาชาดด้วยเหรอเจ๊หนึ่ง
น่าจะเป็นเยี่ยงนั้นนะคะได้ข่าวมาแว่วๆ รู้สึกว่าจะตรงกับวันที่13 10วันนะคะ23ถึง22กันยายนนะคะ
เดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวให้ทราบหน้าเพจนะ
จ้า
แต่เจ๊หนึ่งก็ขายปกติไม่ได้หยุดนะครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกไข่แดงจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กุ้งไม่พิเศษ
สำหรับคนที่จะมาหาเจ๊หนึ่งนะครับเจ๊หนึ่งก็ขายทุกวันนะครับเป็นวันจันทร์นะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ
เราขายที่เดียวกันตรงนี้นะไม่ใช่ขายเฉพาะคนเดินนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์อ่ะ
จ้ะ
ขายอยู่ที่เดิมเลยเพราะมันเยื้องไปแค่ไม่ถึง50 เมตรได้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะลูกค้าวันธรรมดาลูกค้าจะขับรถเข้ามาได้ไม่ใช่ศุกร์เสาร์นะคะ
โอ้ย
หมึกไข่พิเศษนะคะเพิ่มกุ้งสุกนะคะฉ่ำๆเลย
สำหรับน้ำยำเจ๊หนึ่งนะจะใช้พริกป่นปั่นละเอียดนะครับก็จะอยู่นานนะครับเอาไว้ได้1 อาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเอาไว้ได้1 อาทิตย์อ่ะต้องถึงความเย็นนะเจ๊หนึ่งนะเพราะผักจะเสียก่อนนะ
ใช่จ้ะ
ถ้าไม่ถึงความเย็นจะผักจะเสียนะแต่น้ำยำนะไม่เป็นอะไรแน่นอนครับ ข้าวโพดอะเซนซิทีฟมากเลย โอ้ย
ฉ่ำๆเลยนะคะกับหมึกไข่พิเศษบวกกุ้งสุกค่ะ
เจ้าของคนเดิมกับเมนูตะกี้นี้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
สั่งตามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์เราก็มีอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งนะเจ๊หนึ่งนะอย่างพี่ท่านนี้เขาก็รังสรรค์เมนูเองนะตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือชอบหมึกก็ทานหมึกเบิ้ลหมึกพิเศษเลยจ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ใช่ครับ จ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกับหมึกไข่พิเศษนะครับ
ดูกันนะคะพิเศษหมึกไข่บวกไข่ปลาบวกแซลมอนจ้า ฉ่ำๆปลาร้าเลยนะ จะเป็นผักรวมนะคะในนี้
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์แรกที่เราขายถนนคนเดินนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันธรรมดาใช่หนึ่งนะไม่มีถนนคนเดินนะครับ ต้องบอกว่าศุกร์กับเสาร์2 วันนะครับถ้าจะมาเที่ยวกันก็มากันได้นะครับ
เดี๋ยวเขาก็มาแค่ศุกร์เสาร์อะต้องบอกว่าศุกร์เสาร์มีถนนคนเดินวันธรรมดาเราก็ขาย เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่ามาแค่2 วัน
มาได้ทุกวันเป็นวันจันทร์นะเจ๊หนึ่งวันจันทร์ก็มาได้แหละแต่ไม่มีร้านเรา
มีของขายเหมือนกัน พิเศษหมึกไข่นะคะ
ดูพริกป่นซิเนี่ย สีคือแบบ อันนี้ข้าวคั่วแล้วเราก็ปั่นเองนะครับ
พิเศษหมึกไข่นะคะแล้วก็แอดไข่ปลาแล้วก็เพิ่มด้วยแซลมอนจ้า
หมึกไข่ขายดีมากเลยเจ๊หนึ่ง ผมจะพยายามไปหาที่คอนยกให้นะครับปิดเทอมนะถ้าไปเที่ยวน้ำตกกันไปเที่ยวคอนยกก็อย่าลืมแวะมาร้านเจ๊หนึ่งนะครับ อันนี้เราเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับอาจจะไปนะจ๊ะก็ฝากไปติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากกันด้วยนะครับ มีเพจเดียวนะครับ คนติดตาม 320,000เนาะ เพราะบางท่านบางทีก็มันจะมี Facebook กับเพจนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ TikTok ก็มีนะ แต่ข้อมูลอะไรเงี้ยเราจะลงที่เพจให้นะครับ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่พิเศษนะคะบวกไข่ปลาบวกแซลมอนจ้า
จ้ะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เอาลูก เดี๋ยวนะ เอาพิเศษอะไรอ่ะ โอเค
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
พิเศษหมึกอีกแล้ว หมึกไข่บวกกุ้งสุกนะ
ก็วันนี้เจ๊หนึ่งลงหมึกไปไง
นี่ค่ะ พิเศษหมึกไข่อีกแล้วนะคะบวกกุ้งสุก
เอามาให้พ่อไว้ก็ได้นะแบงค์พันอ่ะไม่ต้องเอาไปให้แม่มาก แอบไว้ให้พ่อบ้างเดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ เอาไปใส่ไว้ในก็ไอ้นั่นแหละที่พ่อแอบไว้อะ <laughs> แอบแม่ก็รู้อีก อุตส่าห์เสียตังค์ไว้ซื้อมาแล้ว หมึกไข่ถ้าธรรมดาตัวเล็กเราก็จะให้2ตัวนะ200นะเจ๊หนึ่ง
ถ้าเป็นไซส์กลางก็หนึ่งตัว
เราต้องบอกว่าท้องทะเลเนาะเราไม่สามารถเลือกขนาดหมึกได้นะ
ขอให้มันมีไข่อะค่ะเราใช้ได้หมด
เพราะต้องบอกว่าหมึกไข่มันไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นงานเราก็ของก็ขาดนะเราก็พยายามเต็มที่นะ หยุดงานเขาเรียกอะไรหยุดขายยำ3วันเพื่อไปหาวัตถุดิบอ่ะเจ๊หนึ่ง
ไม่เอาหอมจะหยิบแล้ว <laughs> นี่ค่ะหมึกไข่พิเศษนะคะบวกกุ้งสุกนะคะ
โอ้โห เจ๊หนึ่งดูดิ่
ฉำๆกันไป เรียบร้อยค่ะอันนี้โรยได้ใช่ไหมคะ
หมึกไข่ ต้องบอกตัวเล็กแต่ไข่แน่นนะเจ๊หนึ่งนะอ่ะดูเดี๋ยวเรามาซูมดูกันเนี่ย
ไข่แน่นทุกตัวค่ะ จ้ะ โอนได้เลยจ้ะ
หมึกไข่แท้นะไม่ใช่แป้งไม่ใช่อะไรนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เมนู เหลาหมุย
ปู เหลาปูม้าสุกหมูยอไข่แดงค่ะ
เรียกไม่ถูกเลย
เนื้อปูหลุดมาเป็นก้อนเลย
สำหรับถนนคนเดินนะครับ ก็ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ4 กิโลได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ เข้ามาได้
จ้ะเรียบร้อยค่ะอันนี้ไม่เอาผักชีเนาะ อันนี้เป็นเหลานะคะ
อ๋อถ้าไม่เอาผักชีก็บอกเจ๊หนึ่งได้ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะไม่เอาอะไรก็บอกเลยจ้ะเราจะได้ใส่ตามที่ลูกค้าต้องการ จ้าเรียบร้อยค่ะ
บางท่านมีตะกี้นี้มาบอกว่า สั่งกุ้งสด กลัวจะเสียตังค์เพราะว่าจะใส่ผลไม้รวมด้วย
เพิ่มผลไม้รวม
ไม่เสียเนาะ
ก็เพิ่มได้ค่ะเพราะเราเป็นผลไม้รวมเราไม่ได้สั่งยำผลไม้รวมอย่างเดียวนะคะ
ครับถ้า
เราก็จะไม่ได้คิดเพิ่ม
ปกติไม่เสียอยู่แล้ว แต่ถ้าเพิ่มพิเศษหรือว่าจะเพิ่มองุ่นพิเศษอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เราก็ถึงจะเพิ่มจ้า
ก็ต้องเสียเนาะโอเคจ้า
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกแซลมอนจ้า อย่าง ฟิวอ่ะใส่ชื่อเขาด้วยนะอย่าลืมนะ คุณเค้กอยู่ไหมคะคุณเค้ก มันมีคิวอ่ะฟิวก็ไม่แม็กเนาะคิวอยู่ในตะกร้า
แม่คิวด้วยลูก ร้านเราก็มีทั้งหมด6ไข่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็ม แล้วขาดไปหนึ่งไข่ไข่อะไรจ๊ะหนึ่ง
หมึกไข่ไง
หมึกไข่
พูดจบยังอ่ะ
<laughs> เอ้ยทวนครบไหมเนี่ย
แล้วก็ หมึกไข่ไข่ปลาไข่แมงดาค่ะไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ6ไข่ เอาหมดทุกไข่เลยเนี่ย
พูดมาหมดทุกไข่
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกแซลมอนค่ะผักรวมนะคะไม่ล้าจ้ะ จ้าเมนูต่อไปจ้ะ น้องฟุ๊กโทรตามเลยลูก ไข่ปลานะจ๊ะ น้องปิดกระป๋องตังด้วยลูก
หนึ่งหนึ่ง หก
ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรลูก เค้ก ของเค้ก250ป่ะแซลมอนกุ้งสุกนะคะจ้ะ250ลูก จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาหมึกไข่จ้า
จ้ะ
เรียบร้อยจ้ะ กุ้งสดปลาร้านะคะ แซ่บ จ้าเรียบร้อยค่ะฉ่ำๆเลย ต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่ปลาหอยแครงจ้า
ฝากปิดด้วยนะครับเจ๊หนึ่ง
เอามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ
ฝากสำหรับจะส่งออนไลน์ด้วยนะครับก็สามารถสั่งที่เพจได้เลยนะครับหรือจะ add ไลน์ก็ได้ไลน์อะไรเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ NUNG 0523ค่ะ
NUNG 0523 นะครับ
บางท่านทักมาแล้วกลัวเป็นเพจปลอมหรือเฟซปลอมต้องรอเจ๊หนึ่งตอบก่อนนะเพราะบางทีเราขายของหรือว่าทำของก็จะตอบช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะเจ๊หนึ่ง <laughs> อยากได้ตังค์นะครับแต่ว่าบางทีเจ๊หนึ่งตอบคนเดียวเนาะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้มีแอดมินนะครับ ก็เดี๋ยวพอเจ๊หนึ่งเลิกงานหรือว่างเนี่ยก็เจ๊หนึ่งจะตอบไปทันทีเลยนะครับ คือทิ้งข้อความไว้เลยนะจ๊ะ
กุ้งสุก หมึกไข่ชื่ออะไรคะ ไข่จุกๆเลยนะคะนี่
<laughs> แล้วก็มีดราม่าในงานอะไรเจ๊หนึ่งว่าเจ๊หนึ่งแบบไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยหยิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บางทีเราใช้สมาธิยำอยู่นะเจ๊หนึ่งก็ไม่ได้ยินบ้างอะไรบ้างเนาะ
ก็เห็นไปโพสต์ <laughs> โอเคไหนมาบอกว่าเจ๊หนึ่งมีคน <laughs> ว่าเจ๊หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็มันไม่ได้ยินจริงๆเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยิงนะครับต้องไปถามคนที่ไป จะเจอเจ๊หนึ่งนะครับ
จะบอกว่าฟรีเดย์มากนะสำหรับเจ๊หนึ่งเนี่ย
บางทีก็ไม่ได้ยินนะครับอาจจะไม่ได้ยินด้วยนะครับถ้าได้ยินเนี่ยเจ๊หนึ่งจะตอบอยู่แล้วใช่ป่ะเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเจ๊หนึ่งจดจ่อกับการยำเนาะเจ๊หนึ่ง
ใช่เรามีสมาธิตรงนั้นไง จ้ะ กลัวลืมกลัวผิดพลาดนะคะ
ก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับที่โพสต์แล้วอาจจะไม่ได้ยินจริงๆนะเจ๊หนึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ
จุกๆเลยนะครับนี่
จ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะฝากติดตาม YouTube ด้วยนะคะเพจ TikTok เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะบ๊ายบายจ้า